ครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเก็บ งานนิดหน่อยนะครับรอลูกค้ามารับได้ แล้วก็ test เสียงไปแล้วนะครับ เสียงโอเคนะครับใช้ได้ ในการร้องเพลงนะครับ ก็มาดูใกล้ๆกันนะครับ อันนี้เป็นเปลี่ยนสีได้นะครับ มีรีโมทนะครับ กดเปลี่ยนสีได้ อยากได้สีไหนก็กดเอานะครับ อยากได้มัน auto กด auto นะครับ แบบนี้ ถ้าว่ามันลายตาชอบไฟสวยๆก็แบบกดเอานะแบบนี้ อย่างนี้ก็สวยนะครับ แต่ว่าสีชมพูคนเข้าดี ชมพูดีกว่า นี่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมี mix นะครับ เป็น mix ไฟ 12 โวลต์นะครับตัวนี้ เพราะว่าเครื่องเสียงในชุดนี้เป็นชุด 12 โวลต์นะครับ นี่จะเป็นที่วัดไฟนะครับ ชุดนี้เป็นเปิด switching นะครับ switching กับ mix ชุดนี้เปิด power นะครับ power เสียง ตัวนี้เป็นเปิดไฟนะครับ ก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีหูยกให้ หูยกนะครับ ยกเฉพาะตู้บนนะครับ ตู้บนเวลาถ้าไม่มีหูยกมันยกลำบากนะครับ มันจะ ไม่มีที่จับนะครับ แต่ด้านล่างมันจะมีล้ออยู่ มันยกได้นะครับ ตัวนี้ก็ล็อกไว้ ข้างละ2ตัว เอาไว้ให้เผื่อเวลาเราเข็นไปเข็นมานะครับ ไม่ให้มันเขยื้อน ส่วนด้านหลังนะครับ ก็ใส่แผ่นใสนะครับ โชว์ตัว power เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น switching 30 แอมป์ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมครับเป่าเข้าไป แล้วก็เป็น Class D 4 Channel นะครับ 1 ตัวนะครับ ขับ sub แล้วก็ขับเสียงกลาง เสียงกลาง 8 นิ้วนะครับ sub 10 นิ้ว อันนี้ก็จะเป็น Speakon นะครับ เสียงเบสนะครับ เวลาเราจะแยกตู้นะครับ ยก เก็บแล้วก็ถอด Speakon ตัวนี้ออก แล้วก็ถอดปลั๊กไฟชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นปลั๊กไฟ 7 สีนะครับ ของตู้ลำโพงตู้เบสนะครับ นี่ก็เป็นสายไฟ แล้วก็มีไมค์นะครับ แถมไมค์ด้วย เป็นไมค์ลอยนะครับ แต่ก็เป็นไมค์ในราคาหลักร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นก๊อปของจีนนะครับ พอร้องได้แต่ ก็ไม่ 100% นะครับ ในเรื่องของเสียงนะครับ แต่ว่ามันใช้ไฟเป็นไฟถ่านนะครับ มันก็เลยสะดวกในการ เข้ากับชุดลำโพงบลูทูธชุดนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ราคาอยู่ที่ ตั้งแต่ 12,000 นะครับ จนถึง 13,000 แล้วแต่ลูกค้าเลือกอะไรแล้วก็ของนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดนี้เลยก็ถ้าราคาขายนะครับ จะอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สนใจก็สอบถามกันได้นะครับ